มาแล้วค่ะน้องๆค่ะ โอ้ยวันนี้ยากกว่าทุกวันทำไมทำไมพี่ยิ่งยิ่งเคร่งยิ่งยากยิ่งนั่นเนาะ ดูนี่ เติมไม่รู้จะเติมยังไง เนาะ มีสามมีเจ็ดมีหนึ่งค่ะเท่ากันค่ะสามตัว พี่เลือกไม่ได้เลย สามเจ็ดหนึ่งสี่ สี่พี่เลือกเอาสี่ สี่ตัวสามเจ็ดหนึ่งสี่สี่ตัวเนาะ พี่ต้องเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เลือกเอาสี่โอ้ยรักพี่เสียดายน้อง ทำให้ปวดหัวเลยถึงได้นานค่ะ นานค่ะน้องขาน้องๆค่ะ พิจารณาช่วยพี่ด้วยเลยทำกลายเป็นตัวกันเลยแต่สามพี่ไม่ใส่มันเยอะไปมันเยอะไปค่ะถ้าจะเอาออกพวกนี้ก็เสียดายเนาะเผื่อเข้าเนาะเราก็ไม่รู้หรอก ตายตาย วันนี้ทำยากทำยากยากมากทำไมเพราะอะไรเหรอ เออ ขนาด ตัวถ้าตัวเดียวกันอุ้ยถ้าถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ เลขมีหมดทุกตัวก็ยากเลขมีสามตัวก็ยากเนาะ ถ้าเลขมีมีมีหมดทุกตัวมันก็เยอะเนาะน้องๆแต่ถ้าถ้าเลขมันน้อยเราทำคำนวณมามันน้อย เวลาเราเลือกก็ยากอีก มันต้องประมาณสี่ตัวนี้พอดีพอดีเนาะ เลขนี้จะจะมาจะ ที่หมายถึงว่า ถ้ามาถ้ามาคนละตัวอย่าง สมมติเนาะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนี้ เนาะ นี่ก็คือเลขคนละตัวไม่มีไม่มีสองตัวบนล่างอะไรประมาณนี้นะ นี่ก็ ยากยากเพราะเลขมันเยอะ <laughs> เลขน้อยก็ยากไปน้อยยากเลือกยากที่มันน้อยโอ้ยตายละ จะเอาอะไรกับเขาดีเนาะนี่เนาะเลขแต่ละตัวนี่เนาะ นี่ค่ะพี่ก็เลยเติมให้เป็นตัวกันไปเลยเนาะ เจ็ดอีกละเจ็ดของเราอีกละ โอ้ย เนี่ย เอาเป็นตัวกันก็แล้วกันนะมันเยอะไปนะคะน้องๆพี่รู้พี่น้องๆเลือกเอาก็แล้วกันชอบตัวไหนเลือกเอาค่ะ นะ เนี่ยจะเลือกเอาแค่นี้ก็ได้หรือว่าเอานี่แล้วก็เอาหนึ่งเอาเอาเจ็ดมาใส่ก็ได้เนี่ย อ้าวพี่พูดอย่างนี้แล้วทำไมไม่ไม่เอาแค่นี้กับเจ็ดกับหนึ่งเนาะ แล้วเอาทำมาทำไมนี่เนาะเออ ก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะคะน้องๆที่ก็ปวดหัวเหมือนกันวันนี้ งั้นเราก็ทำเป็นแนวทางเนาะเล่นๆเนาะคะน้องๆเนาะต้องจริงจังอะไรกับมันเนาะ วิ่งรูดพอเนาะงั้นนะคืนนี้เราเนาะ วิ่งรูดพอ เนี่ยเอาตัวเด่นเราไปวิ่งรูดดีกว่า เด่นสุดละไอ้ที่เด่นสุดอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะไม่อาจจะมาลองสุดก็ได้อาจจะมาสี่ตัวเดียวก็ได้เนาะ สี่บนล่างใครจะไปรู้แต่ขอให้มีตัวพ่วงด้วยนะ ตัวพ่วงนี้ถ้าเกิดไม่มาถ้าไม่ตัวอื่นก็ขอให้เป็นสี่ศูนย์แล้วว่า สี่สองแล้วก็สี่สี่อะไรก็ได้เนาะนี่อันนี้แย่สุดนะ อันนี้อันนี้อันนี้ เด่นรองเพื่อนเขาเลยนะเพราะว่าเท่ากันหนึ่งกับเจ็ดกับสามนะคะน้องๆนี่ นี่ที่ที่เท่ากันพี่ก็เลยเลือกเอาสีนี้เนาะ เนาะ ดีไม่ดีเจ็ดเด่นกว่าอีกแต่พี่เอาสี่มาแทน ก็เลยทำเป็นเนี่ยเผื่อเข้ามาคู่ก็เลยให้สี่เจ็ดไปหรือไม่น้องๆก็เล่นตรงนี้ แล้วก็แถวบนก็ได้หรือว่าไงก็ก็แล้วแต่น้องๆชอบเนาะ แต่พี่ก็ชอบห้าด้วยนะวันนี้เนาะชอบห้าด้วย ศูนย์ห้าสี่ห้าอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ นะคะน้องๆ ประมาณนี้ค่ะดาววีของเราคืนนี้เบาๆนะคะน้องๆอย่าลุ้นเยอะอย่าลุ้นเยอะ พี่เครียดพี่เจ็บท้องลุ้นเยอะๆนะเกร็งไปหมดเลยแต่ละวัน <laughs> ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ